ก็รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ฟังเนี่ย
มันแจ้งขึ้นมันจะเฮ็ดให้แจ้งขึ้นแนม
แจ้งเกิน เออ
ใช้ดีใช้ดีมาก ยอมรับว่าดีจริงๆครับ
บัดนี้ ก็สิออกแดดได้สบายไปไสก็บ่เจ็บ
ได้ผล อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
สวัสดีค่ะ แอมนะคะ จากวิตามินดูแลดวงตา ดีคอนแทคค่ะ ดีคอนแทคนะคะ มีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการดูแลดวงตานะคะ แบบเข้มข้นและเพียงพอที่จะช่วยฟื้นฟูเซลล์ตาที่มีปัญหาจากสภาวะปัจจุบันที่เราเล่นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆค่ะ ท่านที่ขับรถเป็นเวลานานๆที่ต้องใช้สายตาในการเพ่งตา สภาวะเหล่านี้ค่ะทำให้เราค่ะมีปัญหาในเรื่องของดวงตามากมาย ไม่ว่าจะเป็นตาผ้ามัว ตาแห้งค่ะ มีน้ำตาไหล แล้วก็มีอาการคันตา แสบตา เคืองตาค่ะ จนจอประสาทตาเริ่มเสื่อมหรือเริ่มมีปัญหาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ตาเป็นอวัยวะหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆในการดำรงชีวิตของเรานะคะ หนึ่งคำพูดไม่เท่ากับหนึ่งของตามองเห็นเนาะ การมองเห็นต่างๆค่ะ ทำให้เราดำรงชีวิตได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ อย่าลืมดูแลดวงตาไม่ให้เกิดปัญหาดวงตาต่างๆนะคะ ให้มีประสิทธิภาพด้วย ดีคอนแทค
นี่ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทค เขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
แม่อิ่ม
แม่อิ่ม
แม่อิ่มบ้าน
บ้านกุหลา
บ้านกุหลาดกินไปจักเม็ดแล้ว
หมู่สองกินไปสิบเอ็ดเม็ดแล้วค่ะ
สิบเอ็ดเม็ดแล้ว
ค่ะ
มันเป็นจังไดก็บอกให้ฟังเนี่ย
มันแจ้งขึ้นมันจะเฮ็ดให้แจ้งขึ้นแนมเออ
แจ้งเกิน เออ
แต่ก่อนที่มันมุบหมู่มุบหมาย
เห็นไหอยู่บ้านหลังคุณเป็นแนวไหนเห็นไห
เห็นไหอยู่บางฝุ่นแจ้งว่าเป็นหยังไหผี
แต่กี้เป็นแนวไหน
มันมั่วค่ะ
มันมั่วมันบ่เห็นมันบ่
มันบ่เห็นมันบ่แจ้ง
สิบเอ็ดเม็ดนี่
ค่ะแนมเห็นหน้าคนสิก็บ่เห็นไว้ตา
อ๋อเดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้เห็นเบิดเห็น
เห็นแล้วมาสิบเอ็ดเม็ดนี่
โอ้ยเห็นหอดหน้าลูกเคยบ่าวหน้าไล่ปันกับแก่วะ
ดวงจันทร์มีจักหน่วยกว่าแตะก่อนนี่
สามหน่วย
สามหน่วยเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้มันแจ้งชัดปันยัง
เหลือหน่วยเดียว
ดีคอนแทคของเขา ดีมาก เมื่อก่อนนี้ตาผมอ่ะ ไอ้ข้างซ้าย มองไม่เห็นแล้ว ตาข้างขวาก็เริ่มมัวมัวเพราะผมได้ได้ยินเสียงเหตุได้ยินเขาโฆษณาอยู่ในโทรศัพท์ผมก็ลองเอ๊ะลองซื้อมากินดูนะ สักสามกล่องพอกินของก็หมดกล่องที่สามตามันเริ่ม แจ้งดีแจ้งและการที่เขามองข้างซ้ายที่มองไม่เห็นเนี่ยมันก็เริ่มมองก็เริ่มเห็นลางๆแล้วอะครับเรื่องเรื่องยาของเขาดีมากใช้ดีใช้ดีมาก ยอมรับว่าดีจริงๆครับ
อันนี้แม่ท้องปีเนาะเพราะแม่ท้องปีนี่คือว่าเจ็บตา สายตานี่สิออกแดดบ่ได้ปวดหัวน้ำตาไหล แต่ก่อนนี่ก็ บ่ได้นี่ตามันจะเป็นปวดจนแดงจนว่าออกแดดบ่ได้ตอนนี้ออกแดดได้เพราะว่าลูกสาวซื้อ ดีคอนแทคมาให้กินเหมือนประมาณสองกล่อง กินดีคอนแทคมันก็ดีขึ้นแล้วก็บัดนี้ ก็ดีออกแดดได้สบายไปไสก็บ่เจ็บ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุแปดสิบสองเป็น ต้อกระจกถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะมันมีมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมา
ค่ะ อืม
มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
สามารถติดต่อได้ที่ที่อยู่ติดต่อด้านล่างนี้